มันปั่นเร็วกว่าไฟเยอะเลยคุณผู้ชม มันมา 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 เอเลี่ยนย่างวิเชียรบุรี <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดยัง หมดยัง หมดยัง โดนเผาอีกแล้ว เอายังไง ยังไง ยังไง อ๋อนึกว่าวิ่งมาส่องไฟฉาย วิ่งมาทำไมวะอย่างเงี้ย วิ่งตรงมาเหมือนจะส่องไฟฉายคนเมื่อกี้ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight พี ซี นั่นเองนะครับ วันนี้มันมีอีเวนต์ใหม่มานะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูสักหน่อยนะครับ ในฝั่ง Survivor นะ ก็เดี๋ยวเล่นในส่วนของผู้รอดชีวิตนะครับ อีเวนต์ใหม่นะ เล่นได้สองฝั่งเลยนะครับ ฆาตกรหรือว่า Survivor ก็ได้นะครับ แต่ว่า Highlight มันอยู่ที่ Survivor ไง ก็เดี๋ยวให้ไปดูกฎกติกาคร่าวๆก่อนละกันนะครับ นี่ประมาณนี้ คุณผู้ชมก็ลองกดหยุดหน้าจอแล้วก็อ่านดูนะครับ หลักๆประมาณนี้นะคุณผู้ชม อ่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับคุณผู้ชม อ่ะมาแล้วครับผม ก็อีเวนต์เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าผมเคยลองเล่นใน stream แล้วนะครับ ก็เนี่ยอัดต่อจาก stream เลยคุณผู้ชม เสียงอ่ะผมเสียงหัวจะแหบๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้โวกเวกโวยวายเยอะนะครับ ก็เนี่ยก็จะมีถังน้ำมันนะครับ เรียกว่าถังเลือดละกันให้เติมนะครับผม แทนการปั่นไฟเลยนะครับ มันปั่นเร็วกว่าไฟเยอะเลยคุณผู้ชม ประมาณสัก สามสี่ถังก็แบบเต็มแล้วเห็นว่าที่เพื่อนเราไปเทอ่ะ แต่ก็ต้องปั่นไฟด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ผมเดินเนี่ยเพราะว่ามีเหตุผลนะ เพราะว่าถ้าวิ่งน้ำมันมันจะหกออกมามันไม่มีฝานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบน้ำมันมันเหลือน้อยนะคุณผู้ชม <laughs> ติดปากเรียกว่าน้ำมันซะละจริงๆมันคือเลือดเห็นไหมมันสีแดงนะ เนี่ยอีกกระป๋องเดียวก็เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย มันติดตั้งเครื่องอะไรวะน่ะ เฮ้ย เอเลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยสวยอะไรอยู่ข้างบนน่ะ มาทางนี้ป่ะวะ เติมน้ำมันหมดไม่สนใคร เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตหลอดน้ำมันนะครับ เห็นป่ะถ้าผมวิ่งมันจะลดนะคุณผู้ชม อันนี้มันจะเต็มแล้วไงผมก็เลยวิ่งเลย เดี๋ยวปั่นไฟสักหน่อยแล้วกัน มันมา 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 ซีโนมอฟ <laughs> โดนเผายับโดนเผายับใครอยากกินเอเลี่ยนย่างเปล่า เอเลี่ยนย่างวิเชียรบุรี <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดยังหมดยังหมดยังโดนเผาอีกแล้ว โอ้ยโอ้โหยังจะตีโดน เดี๋ยวได้เป็นเอเลี่ยนวิเชียรวิเชียรบุรีแล้ว <laughs> คู่แข่งไก่ย่างวิเชียรบุรี เดี๋ยวปั่นเครื่องแล้วที่เหลือไปเติมน้ำมันนะครับเนี่ยหลักๆไม่มีอะไรนะคุณผู้ชม มันปั่นไวเกินคุณผู้ชมน้ำมันแป๊บๆก็เต็มแล้วเมื่อกี้เห็นปะสองสามถังอ่ะ มันจะเร็วถ้าแบบมันอยู่ใกล้ไงแต่ว่าถ้าวิ่งแบบสุดเอ่อตัวถังที่เก็บเลือดเงี้ยมันอยู่ไกลกับเครื่องที่ต้องปั่นอ่ะที่ไม่ใช่เครื่องปั่นนี้นะเครื่องปั่นอีเวนต์อ่ะ ถ้าวิ่งมันก็จะแบบน้ำมันกระเด็นหลุดแล้วก็แบบตอนวิ่งก็ได้ยินเสียงน้ำมันตลอดว่าแบบมีคนวิ่งถือน้ำมันอยู่แล้วก็มีรอยน้ำมันตกด้วยนะครับแบบหยดตามพื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ดิว่ามันสมดุลไหมแต่ผมว่าน่าจะปั่นไฟไวไปนะ เหมือนที่ผมเออเห็นแวบๆน่าจะแบบสามเครื่องป่ะ เออสามเครื่องเป็นไอ้ปั่นอีเวนต์น่ะแล้วก็ ปั่นเครื่องปั่นไฟปกติที่ผมปั่นเนี่ยสองเครื่อง มันไม่เห็นใช่ไหมโอ้โหไม่เห็น เห็นละ <laughs> ขอโทษนะ <laughs> มันเป็นแผนเหรอเปล่าผมกดฮิวพลาดพอดี มาฮิวตรงนี้ไร้กาด เดี๋ยวผมไปช่วยนุ่นก่อนต้องรับผิดชอบชีวิตและทรัพย์สิน ตามมาปะเนี่ย ซีโนมอฟไปเชียนบุรีน่าจะตามมา แถวนี้มีไฟขายไหม เอาเลยเอาเลย เอ้ยโอ้โห เอายังไงยังไงยังไงอ๋อนึกว่าวิ่งมาส่องไฟฉายวิ่งมาทำไมวะอย่างเงี้ยวิ่งตรงมาเหมือนจะส่องไฟฉายคนเมื่อกี้ เหลือสองเครื่องแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยล้มอย่างเดียว เนี่ยเดี๋ยวที่เหลือก็ไปเติมน้ำมันก็น่าจะโอเคแล้วสองเครื่องที่เหลือ แป๊บเดียวก็จบเกมแล้วคุณผู้ชม ภาพมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะผมปรับภาพต่ำพอดีมันกระตุกนะครับก็เลยแบบ ไม่อยากให้เครื่องทำงานหนักเหมือนอีเวนต์มันเอฟเฟกต์เยอะไปหน่อย <laughs> ตั้งไฟกันใหญ่เลยดูดิ เฮ้ยซินิมอฟโดนเผาอ่ะเมื่อกี้ เอออย่าเพิ่งลืมผมนะ มาเร็วมาเร็ว จะเศร้าซองแล้ว มาเร็ว พาซิโนมอฟมาด้วยวะไม่ได้พามาใช่ไหม หิวให้เลยได้ไหม <laughs> ขอบคุณนะ ไอ้ห่าเฮ้ยซิโนมอฟไปเชียนบุรีมาแล้ว สงสัยต้องวิ่งตรงยาวแบบพี่ตูนซะละ เอามาดิ เฮ้ยวางไม่ได้วางไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย วางไงวะทำไมมันวางไม่ได้ อ๋อวางอย่างนี้เลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหมันกดแกว่าลืม อนาถเลย <laughs> อนาถเลยไม่จอดไปแก อนาถเลย ไปแซวเขาเยอะไงซิโนมอฟไปเชียนบุรีเป็นไงล่ะ เจอสวบทะลุหลังเลยไม่แก เอาเอาเป็นยังไงเนี่ยมันหาไม่เจอเหรอหรือมันงงแล้ววะ เอามันหาไม่เจอ <laughs> กูรับจบปะเนี่ยลอยก่อนเลยไปสนามบินยังไม่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินเลยนะ มารีวิวอีเวนต์ใหม่ได้ต้นคลิปเหรอเนี่ย <laughs> ไอซีโนมอฟวิเชียรบุรี ซีโนมอฟย่างวิเชียรบุรี สาขาใกล้ฉัน มีไหมเนี่ย ไอ้นี่มึงมาช่วยกะ ไอ้เนี่ยเหมือนโคนันอะไปที่ไหนก็ตายหมดอะ <laughs> แต่รอบนี้ไม่ใช่คนร้ายนะน่าจะเป็นผมนี่แหละนั่นไงนั่นไง ดีนะไม่กดช่วย ผมได้ลอยนะถ้ากดช่วยเนี่ยมันน่าจะรอซ้ำผมแล้วไอ้ซีโนมอฟย่างวิเชียรบุรีเนี่ย เติมไปเติมไป ดูมันเฝ้าดูมัน โอ้โหดูมันเฝ้าดูมันไอซีโนมอฟย่างวิเชียรบุรีเอ้ย รอซ้ำเลยดูดิ สี่คูณร้อยเดี๋ยวจะกลายเป็นดิวย่างวิเชียรบุรี หมูมาโคตรเร็วเลย โอ้แม่งจะเอาให้ได้เลยอะ เอือ ปั่นเสร็จพอดีปั่นเสร็จพอดี กูโดนซ้ำยับกูโดนซ้ำยับ โอ้โหไอซีโนมอฟย่างวิเชียรบุรีเอ้ย เรียบร้อยฮะ <laughs> ดียังได้รีวิวต้นคลิปเนี่ยไม่งั้นเรียบร้อยเลยนะ ก็หลักๆมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมมันแค่ปั่นแทนเครื่องปั่นไฟได้แล้วก็เร็วกว่าเท่านั้นเองนะครับ ไอซีโนมอฟย่างวิเชียรบุรีเอ้ยนี่ โอ้โห เล่นกูยับเลย โอ้โหคนจีนคนจีน อ่ะก็มาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับน่าจะเหลืออีกประมาณสามวันนะก็เดี๋ยวปิดอีเวนต์แล้วไม่รู้ว่าจะมีวนมาอีกหรือเปล่านะมันก็สนุกมากๆคุณผู้ชมก็ลองไปเล่นดูนะคุณผู้ชมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะก็คือมารีวิวอีเวนต์ใหม่ให้คุณผู้ชมดูนะครับประมาณนี้นะ